รู้สึกว่าเราจะเป็นประเด็นเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอะไรนูนๆเดี๋ยวนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมี map มาเล่นกันนั่นเองนะครับ map นี้เป็นแมวเอ้ยมันแมวเป็นแมว <laughs> แบบไก่เป็นแมวไปแล้วท่านผู้ชมนะไม่ใช่นะครับแบบนี้ก็จะเป็นแนวของ puzzle นั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าปริศนาที่เราต้องไขนั่นเอง นะครับซึ่งแบบนี้ก็ผมไม่รู้ว่าเป็น map ยังไงนะครับเพราะว่าอันนี้คือผมเห็นแล้วก็เอ้ยน่าเล่นว่ะชื่อ map <laughs> เห็นชื่อ map เป็นตัวตัดสินใจดีที่ดีมากเลยนะครับส่วนอย่างแรกที่ผมจะกดปุ่มตอนนี้นะครับเขาบอกว่าให้ดูก่อนที่เราจะเข้าเล่นนะครับเขาบอกว่าอย่างแรกก็คือห้ามทำลายบล็อกแล้วก็ไอเกมไอ ความยากเนี่ยเป็น peaceful นะครับแล้วก็ห้ามโกงห้ามใช้ทับคิวนะครับแล้วก็ ให้ใส่ปุ่มไปที่ไอบล็อกทองนั่นเองนะครับแล้วก็ ให้สามารถทำลายบล็อกที่เราสามารถที่เขาอนุญาตให้ทำลายได้นั่นเอง นะครับแล้วก็ how to play อันนี้ก็คือวิธีการเล่นนะครับในแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีหีบนะครับแล้วก็ คุณต้องหา button แล้วก็ไปแปะที่ไอ้บล็อกทองแล้วก็กดนะครับเขาบอกว่ามีแค่5เลเวลนะครับแต่ว่าผมจะบอกอะไรให้นะครับเขาบอกว่า5เลเวลนะครับสำหรับ5เลเวลของพวกคุณนี่ผมว่าประมาณ50เลเวลสำหรับผมนะครับว่าจะสติปัญญานะครับไม่คงไม่เลวร้ายขนาดนั้นแล้วก็อันนี้โลโก้อ๋อ โอ้โหมีการมีอะไร made by Boogie ด้วยโอ้โหมีไอ้นี่อะไรนะ พวกอะไรนะโลโก้แบบนี้ด้วย Let me out นะครับแล้วไอ้รูนี้นี่มันอะไรเนี่ยอ๋อโอเคแล้วก็เดี๋ยวลองปรับเป็นตอนเช้าดินี่ไง ใช้ได้นะครับโอ้โหโอเคมาเดี๋ยวเรากลับไปแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า นะครับสำหรับแบบนี้นะครับมา Are you ready? Yes โอเคต้อนรับยินดีต้อนรับสู่ map Let me out นะครับพร้อมยังพร้อมแล้วครับ Let's the game begin นะครับหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน โอ้โหผมเล่นกับใครวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะมันมืดขนาดนี้เดี๋ยวผมปรับนี่ความชัดระดับ bright ไปแล้วนะครับรู้สึกอันนี้ ผมว่ามันน่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าไอ้อะไรนะอ๋อมันเป็นบล็อกไอ้นี่มันเป็นบล็อกอะไรนะ อะไร barrier เนี่ยเอาเดี๋ยวเมื่อกี้มีกระโดดได้ด้วยเดี๋ยวอันนี้ผมต้องอ๋อต้องค่อยๆขยับใช่ไหมถึงจะเข้าไปได้โอเคมาแล้วก็ได้ปุ่มโอ้โห GG easy ครับแล้วต่อไปนี่ยังไงเนี่ยอ๋อ โอ้ด่านแรกผมว่าไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผมเลยนะครับห้องแรกโอเคมา มันง่ายใช่ไหมมาต่อไปห้องต่อไปแล้วกัน The Painting โอเคนะครับเขาอันนี้ผมว่าผมก็ต้อง พยายามเลาะไปเรื่อยๆนะครับว่าไอเนี่ยยังไงเพราะว่าโดยหลักการเนี่ย Minecraft มันสามารถเขาเรียกไงดีแบบ painting เนี่ยมันสามารถเดินทะลุได้นั่นเองนะครับถ้าคุณวางพวก trap no trap door แบบนี้ไว้นั่นเองนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเดินทะลุกำแพงไปได้แล้วกันถ้าคุณมี painting นะครับ ผมรู้สึกผมเดินย้อนมาแล้วยังไม่ได้เลยนี่หว่าผมหรือว่ากระโดดวะน่าจะเป็นแบบช่วงกระโดดมากกว่านะครับอันนี้ ผมจะลองกระโดดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ลองกระโดดอันนี้เผื่อว่ามันเป็นบล็อกกระโดดนะครับ เพราะว่าอย่างบาง painting เนี่ยจะเห็นนะครับว่ามันสามารถเชื่อมได้นะครับ ถึงแม้มันจะไม่ใช่รูปเดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะพยายามกระโดดซ้อๆไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะฟลุกเจอเร็วๆนะครับแบบนี้นี่หายากจริงๆแต่ไม่ใช่ตรงแถวนี้แน่นอนครับ แต่ว่าผมก็จะลองกระโดดไปก่อนนะครับเผื่อได้นะครับ แล้วก็อันนี้อ้าวเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันไม่ได้วะเดี๋ยวมันต้องมีสักอันดิที่ไอ้นี่งั้นผมจะลองกระโดดช้าๆแล้วกันนะครับ ผมจะลองกดเมาส์ไปด้านนี้รูปนี้ไม่ได้รูปนี้ โอ้ตกใจนึกว่า jump scare <laughs> นึกว่า jump scare ครับเมื่อกี้โอเคมาได้ปุ่มมาแล้ว โอ้เดี๋ยวก่อนแล้วบล็อกทองอ๋อเดี๋ยวนี้เองโอเค ผมนึกว่า jump scare เมื่อกี้อยู่ดีบรึบเข้าไปเลยโอเคมาโอ้โหเขาบอกว่าดีกว่าที่เราคิดนะเนี่ยโอเคโอ้ยเอาเอ้ยจะออก <laughs> โอเคนะครับเขามี room 3 room 1 room 4แล้วก็ room 2เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆนะครับเอา room 1ก่อนนะครับมีหนังสือ think จุดๆนะครับผมจะจำไว้อ่ะผมใส่ไว้ช่อง1แล้วกันถ้ามันเป็นจาก room 1นะครับแล้วก็ room 2 room 2อยู่ไหน room 2แล้วก็ไม่มีอะไรครับโอเค room 3เข้าไปมีไม่มีไม่มีอีกแล้วนะครับต่อไปก็ room สุดท้าย room 4มี secret A วงเล็บ A secret วงเล็บ A hint นะครับอันนี้อ๋อมันมี hint ด้วยนะครับ think โอเคมาเดี๋ยวเราจะดูกันครับว่าหนังสือนี้เขาบอกว่าอะไรบ้าง Where are those chest facing ไอ chest มันหันหน้าไปด้านไหนแล้วอ๋อโอเคมาพูดถึงเลยนะครับอ่ะเมื่อวานผมขอนึกนิดนึงย้อนนิดนึงนะครับเมื่อวานรู้สึกจะวันที่8มกรานะครับคือผมได้พูดถึงเรื่องของไอ x y coordinate นะครับวิธีการเช็คก็กด F3 ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของ F3 ที่เราไม่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ผมก็ให้เป็นความรู้ไว้ก่อนนั่นเองนะครับก็จะเห็นข้อมูลด้านที่เรามองอะไรพวกนี้ด้วยนะครับหีบนี้มันหันหน้าไปที่ east นะครับโอเคเราจะจำไว้ก่อนนะครับภาษาไทยมาเราจะพิมพ์ e ไว้ก่อนนะครับต่อไปห้องต่อไปครับห้อง2ครับห้องที่2อยู่ตรงนี้ห้องที่2หันหน้าไปที่อะไรเนี่ยหันหน้าไปที่ south โอเคหันหน้าไปที่ south นู้นห้อง3อยู่นะครับห้อง3ห้อง3หันหน้าไปที่ west นะครับแล้วก็ห้องสุดท้ายครับห้องที่4หันหน้าไปที่อะไรเนี่ย north or n โอเคมาเราจดไว้ก่อน n โอเคนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีตัวเลขแล้วมันช่วยอะไรวะเนี่ยไอเนี่ยแล้วไอ secret A hint นี่มันอ๋อโอเคมาเข้าใจแล้วครับผมเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลย E S W N ใช่ไหมครับก็3 1 2 4ต้องเป็นเลขนี้ครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ1 2 4อ่ะเนี่ยใช่ด้วยโอ้โหก็ไม่ยาก <laughs> อะไรขนาดนั้นมาต่อไปด่านที่4ครับโอเคเอาเขาบอกว่าเราต้องคิดมากนะครับในอันนี้โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วแล้วโอ้โห สุดจะมืด แล้วอันนี้อะไรเนี่ย you are now allowed to break and place torch anywhere เขาบอกว่าคุณสามารถวางทอไว้ที่ไหนทำลายหรือวางทอไว้ก็ได้นะครับเอาแล้ว ตูจะไปรู้ไหม แล้วก็อ๋อนี่ผมเจอบล็อกทองตรงนี้แล้วท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนั่นเองนะครับ แล้วเราต้องทำยังไงอันเนี้ยโอ้โห มืดก็มืดขนาดนี้ ผมนี่หากินไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับ vision ผมนี่แบบ เอ๊ะรู้เอ๊ะไอ้นี่มีอะไรไม่มี โอ้โห เสียงค้างคาวตกใจนึกว่าเสียงอะไร ทำกูตกใจ เอ้ย ตีให้ตายดีกว่าขวางโลกนะครับ แล้วเราต้องทำยังไง โอ้ยตกใจเมื่อกี้ อ๋อ โอเค ควันนะครับ รู้สึกว่าเราจะเป็นประเด็น เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อะไรนูนๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ อ๋อ ปุ่ม อ๋อ ไม่ปุ่มตรงนี้ โอเค โอเค เข้าใจแล้วครับ มา แล้วตรงนี้เมื่อกี้ผมสั่ง โอ้ นี่ไง โอ้โห โอ้ย เอาช้างไม่โหลดอีกเมื่อกี้ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ แต่ไม่ต้องห่วงครับว่าทำไมผมเห็นกวาดตาไปว่า เอ้ย อะไรนูน โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ ที่มืดอีกแล้วเหรอ ที่มืดอีกแล้วครับ แบบนี้นี่ผมยังเกลียดเลยฮะ โอ้ย ไอแบบที่มืดเนี่ย เอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> แล้วไงต่อ อ๋อ โอเค มา โอ้โห เดี๋ยวก่อน ไอแบบสุดท้ายนี่มัน พูดไงดีอะ <laughs> เดี๋ยว แบบสุดท้ายมันง่ายไปเปล่าครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกดไม่โดน กดยากไงวะ อ๋อ <laughs> สงสัยต้องยืนตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้แล้วก็เดินขึ้นไปหยิบ เอ้ย เอาไม่ทัน เอาใหม่ครับ มา เอาใหม่ครับ แล้วก็ปุ๊บ นี่ แล้วก็มาตรงนี้ครับ เอ้ย โอ้ โอเค นะครับ แล้ว can be put on light blue ก็คือตรงนี้ใช่ไหมโอเค เข้าใจแล้ว มา แล้วก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ไต่บันไดขึ้นไปใช่ไหมแล้วเราจะไต่บันไดขึ้นไป อ๋อ นี่โอเค ผมรู้ละ นี่ใช่ปะอ๋อ มันขึ้นปกติก็ได้นี่หว่า คิดมาก ผมคิดมากไปแล้วอันนี้ โอเค ปุ๊บ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไม มันก็ต้องขึ้นได้สิ <laughs> โอ้โห เดี๋ยววันนี้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ้าว ขึ้นไปสักที ขึ้นไม่ได้สักที เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นอะไร เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ เดี๋ยวก่อน ทำไมผมว่าตัวผมมันไม่ไต่มากกว่าด้วยนะ เดี๋ยวว่าเราต้องมีการพาครัวกันนิดหน่อยนะครับ สงสัยจะอย่างนั้นนะครับ ผมจะลองกระโดดไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กระโดดไปบันได โอ้เนี่ย โอเค มาแล้วหีบนี้ เอ้ย ไม่ใช่หีบนี่หว่าเนี่ย furnace furnace สามารถใส่ของได้ โอเคครับ เดี๋ยว อันนี้ โอเค แล้วก็อันบนสุดท้ายครับ นี่ไงแล้วก็บล็อกทองมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่ แล้วก็กดปุ๊บ อุ้ย ตกใจ นึกว่า jump scare ผมเป็นคน อ๋อ ผมเป็นคนอะไรที่เป็นคนที่ตกใจกับ jump scare ได้ง่ายมากนะครับเนี่ยแค่นิดเดียวผมก็ตกใจแล้วนะครับโหทำไมแบบนี้รู้สึกว่ามัน GG so easy too easy for me นะครับโหอย่างง่ายเลยครับแบบนี้ผมว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับโอ้โห50 บาท50 บาทสำหรับผม <laughs> นะครับโอ้โหโอเคก็ไม่ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้นะครับแต่ก็ผมว่าผมแบบนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะครับค่อนข้างที่จะง่ายเหลือเกิน นะครับมาก็ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยากให้เล่นแบบไหนเป็น map ต่อไปนั่นเองนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตามข่าวสารอัปเดตของผมแบบเร็วที่สุดนั่นเองนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของผมได้เองได้นั่นเลยได้เองโอ๊ย ทุยนะครับได้เลยนั่นเองนะครับก็ปรากฏอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนั่นเองนะครับนี่ก็คือ Facebook ของผมนั่นเองนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามแบบนี้กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ